สบายดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โปเกมอนเจ้าคือปิวไปไกล <laughs> ถั่วไปไว้ทางหลัง ใช่ลูก ใช่ สบายดีก่อน พูด พูด เออ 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 สบายดีเด้อป้าลุง <laughs> สบายดีป้าลุง หอมมือก่อน ให้อีหล่าขอเป็น อีหล่าขอเป็นเนาะลุงเนาะ ใช่ ใช่ พูด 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 เอ้ย พูดโดนเรื่องนะ นี่ เอ้า เอ้ย ใครว่าหัวหลอดๆ นี่ อาเต้
ทำบ่ได้ยา ลงเทื่อหนึ่งอะ ลงบ่ได้ คลิปเดือง
จะตึงตึง
วาสนาฮ้องดังโพด จักจังลงมาได้บ่ลูกบ่
แม่นจ้ะบ่ลูก
บ่ เจ้าฮ้องแฮงก็กระเดีย
น่า อย่าฮ้อง อย่าฮ้องลูก
อย่าฮ้องดัง
ฮ้องเสียงดังเด้อ
กล้องแม่จ้อยสิแตก กล้องอันท้องแตก
กล้องอาแตกอีกเด้ฮะ เจ้าอย่าฮ้องแม่ บ่ลูก
ค่อยเว้านะกว่า
ค่อยเว้า ค่อยเว้า
ฮ้องจนว่าบอดออกมา
ว่าอยากค่อยเว้าดีกว่า ลูกสิฮ้องดังบ่ลูกบ่
เฮ้ย เฮ้ยเด้อ
แพงเด้ แพงเด้ หลานน้อยนี่ก็ได้ เห็นว่าหล่อนประกอบอยู่แท้อัน
เขาตีกับคนตีเขาเลย อึ๊กเลย
เอ้ย บ่เลย เดี๋ยวเลย จะตีไอ้พาบ่ลูกบ่ ไอ้พาตี
อยากให้ลูกบ่
ไอ้พาตีดิลูก
เขาตีก็อึ๊ก
อู้ก็ต้องขี่นำกัน
เออ
ขี่ผู้เดียวนี่เขาเดียวก็ตื่น
แม่นบ่ แม่นบ่
คนใช่อยากได้แต่ไอ้ขี่หมู่
แม่นบ่ลูก แม่นบ่
จกหลายหน่อยอ้วกอะ
กินหยัง โอ้ย ว้าว
ถูแก้มแล้วล่ะ
หอมค่ะ หอม หอม หอม
เดี๋ยวแม่เอ้ยบิวบ้างเนี่ย เอ้ยบิวหัวนะ
มานอนเฮือนในได้มื้อนี้
บ่ วาสนา
อ่ะ ดม ดม อ่ะ ดม ดม เช็ดมูกอ่ะ เช็ดมูกเลย
วาสนาลมผ่า
จะตึงตึง จะตึงตึงตึง จะตึงตึง จะตึงตึงตึง จะตึงตึง นี่เห็นเด้ หลานน้อยข่อยได้ แพงเด้ แพงเด้ หมาน้อย
มันกินไล่นี่ก็แพงกว่านี้บ่
แพงแน่นอนลูกเนาะ
มันนี่ไล่นี่เป็นแต่ซังเด้
ไล่ก็แพงอันนี้ ไล่ก็แพง หลานเจ้าของนั่นนะ ไล่ก็แพง ไล่ก็แพงอันนี้
ว้าย
ว่าสิไปงานแต่งอาก็ยังบ่ไปเนาะนะ
แล้วไปยังสิ
ก็ด่าสิ
เออ พี่น้องด่า <laughs> เพิ่นบอกว่าให้ไปพร้อมผู้คู่ฮักว่ะ หาคู่ฮักบ่มีก็ได้บ่ไป
เออ
เออ ด้านนางทองพร้อมคู่ฮักว่ะ เอ้า ชวนชาวบ้านก็บ่ไปว่ะ บ่มีคู่แล้วก็ด่าแหละ เนาะลูกเนาะ ชวนไอ้พา ไอ้พาว่าอยากนอน
บ่ไปไว้ท่านบ่เบียด เมื่อไรดิ
ใช่
มาเฮ็ดเล็บเฮ็ดหยังแหละ
มาแล้ว ใช่ลูก
มื้ออื่นเอามาบ่มื้ออื่น
ตัดบ่คัก ตัดบ่คัก เด้อ
เอาออกลูกด่ามือนะเอาออก
หัวหลอนหัวหลอน
เอาออก
ผู้
นี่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 
เห็นบ่
พี่ แช่บ่โอมือนะเฮ้ยบ่พลึกและนี่ เอ้ยเป้าเลยยังเอาเข่าเบิดชีนี่โอ้นี่
ปัญหาแล้วแหละ
บ่ เฮ้ย เอาเข่าไล่สิเอาเข่าเบิดกระปั้นบ่นี่
อืออือว่ะ อือ ใช่
ใช่ ใช่ลูก ใช่
ใช่
จักหน่อยขี้กระเทอรุดออกมาอีกนะ
<laughs> ห้องดังหลายดิ
จักหน่อยก็รุดออกมาอีก
อือเพิ่นว่า
หาก็ห้องได้มื้อนี้แบบเต็มที่นะ
อย่าห้องดัง
มื้อเว้นนี่ก็ยังบ่ได้ห้องมื้อเว้นเห็นบ่เจ้าชายนะ
เด็ดเดียวเบิ่งเมาเมาอยู่ดิ
เดี๋ยวมึงซื้อ
ห้องฮะบ่พอบุญมาอีหลายืนบ่ลูกบ่ยันอีหลาขาคง
มันสายไปแล้วเจ้ายืนตั้งแต่2 เดือน
คนมัก มักยืนนะมักยืนนะคนนี้นะ
ยืนตั้งแต่2เดือน
จับมือนี่จับแน่นให้ได้พุ่นนะ แม่ อ่ะ อาทุจ้าน้องวาสนาทุจ้าเลยลูกเด้อทุจ้า
จ้าขึ้นอยู่ชู้ล่ะ
จ้า จูจ้า ทุจ้า
สิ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 เฮ็ดไปสิแม่จอยชอนนะทุจ้า
แบบอันนี้แบบทุจ้าลูกแม่มือเพิ่นนะกอดกัน
จ้า
ทุจ้าเด้อลูกเด้อ
เด้อ
ทุจ้านี่ของแนวเดินเพิ่นมาใจ ทุจ้านี่เด้อลูกเด้ออ่ะเอ้ยเถอะทุจ้า นี่เอ้ยอ่ะทุจ้า นี่ ทุจ้าอ่ะจุ๊บจุ๊บ bye bye จุ๊บจุ๊บ bye bye จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ bye bye
เพราะว่า ที่ของแท้ลูกข่อย
bye bye อ่ะ
ให้เปิดตู้เย็นกันแนม
ทุจ้า
ของแท้แน่นอนนะนี่นะ
ป้าพาเปิดตู้เย็นมากินนะพะ ชอบ พาเอาในตู้เย็นมากินนะพะ
ไอ้พาเปิดแล้ว
พาเอาในตู้เย็นมากินนะพะ
เฮ้ยเอาวะเอาวะ
เอาลูกพาเอาในมากินนะ มาจอยนะ ใช่ใช่ใช่ผู้ไปพาไปเอาของกินแล้วฮะในตู้เย็นผู้เห็นบ่นะ
บ่เห็นไม่ชื่อหรอ
บ่เห็น
ไม่ยินเสียง
โอ้
น่ะเห็นว่าเห็นไอ้ผ้าบ่เห็นไอ้ผ้าบ่เห็นไอ้ผ้าบ่
ไอ้พาขี้อู้คนน่ะ
ไปนะ กิ้วกิ้วกิ้ว เฮ้ยพอบุญมาฮับจ้ำบ่ลูกโอ้ย
บุญ ขอบคุณถ่ายคลิปจ้ะ
กินแมมบ่กินแมมบ่ เอากินแมม
เดี๋ยวเขาอีเออเรื่องหาสักที
กินแมม
อยู่เลย
ขี้ทีบ่เจ้าขี้ทีบ่ โอ้บ่ได้ขี้ทีอะจับจับ เอาไปยังคือบ่จับจับนี่ จับเอาดิ ชิมก่อนไหนก่อนจะกินก็จับมา
โอ้ขาเพื่อนนี่คัดกันตลอด
คักเลย อ้าวให้กินอยู่ให้กินอยู่ เจ้าของชิมเนาะ อุ้ย อืม เออจับเอาเองอ่ะยกก้นขึ้นชูไร เนาะ โอ้ยเห็นว่ากะ คิดดูดีหน่อยเนี่ย ต้องยกขึ้นยกขึ้นเฮ้ย
แบบว่าเฮ็ดแบบเฮงเพิ่มนะบ่ได้คิดว่าตัวเองเจ็บ บึ้มบึ้มเด้ออิหยังกะ
ยกขึ้นยกขึ้นก้นมันก็ได้ มึงเนี่ย มึงนะจับแน่
ให้จับให้บ่
มึงเนี่ย จับอยู่จับอยู่ลูกจับอยู่
ก็ขี้ข้านได้นี่ให้หมู่จับให้นี่
จับแน่แน่นนะมือนะ จับมือหมูไว้ได้จับมือหมูไว้ได้
เฮ้ย
ฮะเอามือหมูหกกว่ากัน
ให้หมู่ตุจ้าบ่นะ
เออทุจ้า
ตุจ้าสอนอาทองบ่นะ
ทุจ้าโอ้ยช่างเด้มือหน่อยๆเนาะ
สอนอาทองตุจ้าบ่นี่
ทุจ้าเด้อลูกเด้อ
บ่
จับมาลูกจับมาจับมา จับมา เอ้ทุจ้า เออทุจ้า ใส่กันเออทุจ้า เออสิบ่ลูกว่า อู้ทุจ้าสิบ่ ทุจ้าเอาเองก็ได้ อ่ะทุจ้าสิบ่ลูกเออ อ่ะทุจ้า เออทุจ้า ทุจ้า โอ้ย
มาหน่อยเอ้ย
จับเฮานี่แน่เลยจับนี่ ทุจ้า เด็บยาวเลยเนาะ
ใบสิตัดเพิ่นนอนน่ะบ่ได้ตัดจ้ะ
จับบ่นอนตัดบ่ได้ดอกนางอันนี้เพิ่น
โอ้ย เบิ่งเพิ่นโลดแหละชนปานนี่
เบิ่งแน่เบิ่งแน่มือเพิ่น จับมือไว้นะพวก จับมือออกไปเบิ่งอ่ะ แน่ตาเบิ่งตา
เนียมหาได้เลยนะเฮ้ย
เฮ้ย ทุจ้า จับไปเออทุจ้าโอ้หยิกบอก
มึงว่าอัน 50,000กูซื้อเบียร์สองขวดก็เบิดแล้ว
เบิ่งแน่ข้างนี้นะ โอ้ โอ้ย เบียงแมงแมงมือนะไปจ้อย
บ่งามจำได้กินขนมจีนเดียวเด้
แม่มือข้างนี้นะ
สิเอา50,000กีบ
นิ้วน้อยๆนะเห็ดหนุ่มหมูนะ
ไปอันให้อัน
แล้วแค่มามือน้อยๆหนุ่มปากก่อยนะ
ไปเอามา พูดอัน
พอ
ให้ไป
กำเขาแล้วกำมันดึงขึ้นเลยนะ อะไร อ่ะทุจ้า จ้าสิบลูกว่า อันเด กินกับหมูแล้วหมูสิแซ่บ เป็นไงลูกแซ่บป่ะ น้องอิงฟ้าขนตายาวอ่ะนะลูก
เพิ่นไปอันนั้นไปอัน ซื้อน้ำปั่น
บ่
เลยอันดูดน้ำเพิ่นบาทหนึ่ง
อุ้ย อุ้ย ลูกใครเนี่ย ลูกใครเนี่ย อ้าว ลุงบุญป้าจ้อยว่ะ แม่นบ่ ลูกลุงบุญป้าจ้อย หลานรัก หลานรักอันนี้นะ
ลูกกับลูกรักบ่
หลานแพง ลูกกับลูกรัก อันนี้ก็หลานรัก อันนี้แนวเนี่ยจอย จับมือนะ
ลูกกะรักคือกันนั่นแหละเนาะ แต่ว่า
โอ๊ย มันคนละแบบจ้ะมันคนละแบบจ้ะ
มันบ่ได้หยอกแบบนี้เด้เด็กน้อยเฮาว่าได้หยอกเนาะ
มันคนละแบบ เออ แต่ลูกเฮายังน้อย เฮาก็คือกันนั่นแหละเนาะ จังว่าแท้ อันนี้มันใหญ่แล้วเลย มันเป็นบ่าวแล้วนะ
ไปตบก้น
เอาละ
ลูกหลานลูกหลานมันไหวอยู่ที่ตบกันดิ
เออเยอะลูกหลาลูกหลาก็พอดีแล้วมันอีนายผีบ้านี่ว่าแล้วนะดู อันนี้มันยังว่าบ่เป็นยังน้อยอยู่ ยังน้อยอยู่ นี่ยังดมได้เบิดนะลูก แพงเบิดเลยนะนะอันนี้ก็ว่าหลานเลยแพงหลาน อันนั้นก็ลูกแล้วมันสิคือกันบ่ซะ เห็นบ่ บ่ได้คือกันไหนหลานกับลูก
อันหนึ่งกับลูกอันหนึ่งกับหลานดิ
ฟังก็เนาะหลานกับลูกสิคือกันเนาะเนาะเนาะ ดมบ่อีหลาอยู่ดมแพ้บ่ เออเออจ้าเอ๋ จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ อันนี้ก็หลานนะลูกเนาะ
ก็อิ่มแล้วจัก อิ่มแล้วดันเนาะ
ใช่บ่ดัน พอบ่ลูก จุ๊บ เช็ดปากเช็ดปาก
ลูกมาลิ้นแนวหล่ามีแต่นอนกินแฮ
เช็ดปากเช็ดปาก
จ้าเอบ่นะ
เช็ดปาก จุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ จ๊ะอ่า จ๊ะเอ จ๊ะเอ ไปเจ้าจ้ะ จ๊ะเอ เดี๋ยวหัวเลย
โด
จ๊ะเอ
เอออยู่ซ้าย
จ๊ะเอ โหไร ใช่อาจ๊ะ
ฮะ
อันนี้อุ้ยจ๊ะเอก็เป็นอันนี้อาจ๊ะเอ อ่ะจ๊ะเอ อุ้ยก็น้อยนี่อ่ะลูกๆบัดนี้กินนมอิ่มเลย ดึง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  เสียงรถไปวะ อ่ะทุจ้าก็ลูก ทุจ้าเดี๋ยวอ่ะอีหละอีกบ้าทุจ้าเลยทุจ้า จ้าทุจ้าหลานรัก ทุจ้าหลานรักอ่ะทุจ้าก่อนทุจ้างามได้ลูก ทุจ้างามทุจ้าลูกแม่จอยทุจ้าลูกแม่จอยอาจ้าเออ่ะปิดตาอาจ้าเอ อาจ้า เอาฝ่ายอีหละเนี่ย ใส่ลูก ใส่ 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 บอกไป หอมเบิด
กำลังมานี่
หอมเบิดนี่
มีอยู่ 4 ถุง
มือน้อยๆ
มันสิขี้ลักเงินเพิ่นแหละ มันสิขี้ลักเงินเพิ่นแหละเฮ้ย หลงมือละเฮ้ย
ขอเด้อลูกเด้อ
หันลักเด้อ
ขอเด้อ ขอเอา
ยิงผ้าให้ ให้ ให้
ให้
ให้
ไปเด้อ เฮ้ย เสียงรถ เสียงรถ ให้นอนหัวอยู่ นอนหลับตากับหัวนี่ ให้ลูก ให้
มาหน่อยเอ้ย
หอมลงนี่แหละ มันจะมีกลิ่นแล้วนะ
บ่ได้ซ่าหัวให้เราค่ะ เราบ่สบาย
จะตึงตึง จะตึงตึงตึง จะตึงตึง จะตึงตึงตึง จะตึงตึงเนี่ย ทุจ้า
ทุจ้า งามนะ
ทุจ้า สิเด้อ ทุจ้า จับบ่ จับมืออาบ่ ทุจ้า ทุจ้า เฮ็ดหยังยีกันบ่ โอ้โห
หมูก็เจ็บแหละติ
แฮงแท้อันนี้ อ่ะ ทุจ้าเลยลูก ทุจ้า เนี่ย มือน้อยๆ ช่าง
เป็นไง เพิ่นเฮ็ดเด้งยับมาตำอาวุธ ทุจ้า คอแม่จ้อยในหัว
ทุจ้า
กำกระมึนยวดได้เติบได้จ้ะ
ทุจ้า เดี๋ยว อ้าว เบิ่งมันหืนกว่า มันหยิกมือข่อยนะ
อ๋อ โอ้ จะสั่นดิ้นดิ
โอ้ ทุจ้า อ่ะ ทุจ้า เบิ่งเนี่ยเด้อ เนี่ยไปจ้า จ้า โอ้ เจ้ามันหืนหยังแล้วคุณน่ะ ทุจ้า เขาก็เห็นมือนาง ทุจ้า แนวยิกนะ
เจ็บเลยลูกอะ
ทุจ้า
จะเฮียไม่ใช่ยิกนะ
ทุจ้า แนวเนี่ย บ่ มันบ่ให้ข่อยเฮ็ดได้ ทุจ้า เดี๋ยว ทุจ้า
อ่ะ แกะออก หอยเฮ็ด หอยเฮ็ด
จ้ะ อีหล่าเฮ็ดก็ได้จ้ะ อีหล่าเฮ็ดก็ได้ อีหล่าเฮ็ดก็ได้ ทุจ้า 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 เฮ้ย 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 เฮ้ย
ไปแล้ว
เฮ้ย
คอยได้เจ้าเฮ็ดตึงๆ นะ คอยได้
ใช่
ไปแล้ว
ใช่ ใช่ อหย่าง
แกล้งไห้ได้ แกล้งไห้นะ ฮือ เฮ็ดได้
ใช่ลูก
เฮ็ดได้แกล้งไห้นะ
เฮ็ดได้ล่ะแกล้งไห้
แกล้งไห้บ่ อื้อ ละ โอ้ลูก เฮ็ดอะไร
คนหัวหลอน เบิ่งในกล้องมันคือหลอน ถ้าว่าผมเราก็ดำเขาหุ้ยอยู่แล้วกันนะ
เบิ่งในกล้องคือว่าหลอน
เบิ่งในกล้อง
คือหัวหลอน ก็ใช่ มากกว่าเดือมมาก
เบิ่งเนี่ย เขียว นี่ก็เขียว นี่ก็เขียว จะไปชนไปชัก
บางทีนะ แค่ลูกยันมันก็ยังเขียวแล้วก่อน
นี่ ปากมันสุกเจ็บน่ะ อันนี้ก็เขียว อันนี้ก็เขียว เขียวอยู่ว่ะ
ให้เด้อ
อยู่
พี่อิงฟ้าอิงฟ้านี่นี่นี่ไพ่นี่ไพ่นี่
เบิ่งยังเบิ่งตีนานี่
นี่นี่นี่ไพ่นี่ไพ่นี่
พูน
นี่นี่นี่ลูกละ นี่นี่ ว้าย ว้าย นี่
หึ หึ หึ
ตัวยังมากันบ่ บ่ อยู่มาเน่อยู่แม่อันมือแล้ว
บ่อยากอยู่แต่น้ำแม่นะ
เขาก็สบายใจเลยติ
เออ
เขาสิชอบบ่ เขานอนกลนกึกแล้วไผกะ อยู่นำแม่ มีแต่เล่นเต้นเล่นเต้นแหละเฮาสองคนเฮาน่ะ
มีแต่หัวหยุ่งหัวหยองก็เล่นเต้นเล่นเต้นเล่นเต้นแหละหัวหยุ่งหัวหยองก็เล่นเต้นเล่นเต้นแหละบ่ แม่นบ่ ไร บ่เฮ็ดติดแม่เพิ่นว่าเขาสิจะอ่อนเพิ่นว้ายเขาว่านอนรับเฉยเขาว่า บ่ เออ ใช้ใช้ใช้ ใช้ จะ
จ้ะ
เออ เออจู เออจู ให้บ่ให้บ่บ่ ให้ เออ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 
ใช่ใช่
อืม
อันนี้อันนี้
เออนะ
อันนี้อันนี้ อีได้ได้อันนี้ อีได้ได้อันนี้อีได้ได้อันนี้ บ่ บ่ให้แม่เฮ็ดอะไรให้แม่เฮ็ดอะไร ให้แม่เฮ็ดอะไร
อย่าทำน้องอิงฟ้าแรงนะน้องอิงฟ้าจะช้ำในเนี่ยบอกแม่นบ่รู้อิงฟ้าจะช้ำในบอกพูดพูดอย่างของเจ้าน่ะมันบินนะแม่
โอ้มันทับกล้องอ่ะ
อ้าย ตึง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 อย่าทำน้องอิงฟ้าแรงนะน้องอิงฟ้าจะช้ำในช้ำในเหรอช้ำในเหรอเอาช้ำนอกได้ไหม โอ้โอเคจ้ะไปแล้วจ้ะอิงฟ้าอารมณ์เสียละ อ่ะจะตึงตึงจะตึงตึงอ่ะเต้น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 ให้ FC กันดึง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  ดกงอนเขาว่าอย่างว่า
ติดเลยติดเลย
ก็เป็นติดเลย ก็เป็นติดเลย
ไปใช้ก็บ่ได้นะ
เฮาหอมมันกูมันกูติดเนาะ
น่ะ โอเคพ่อแม่พี่น้องไปแล้วเนาะไปแล้วสบายดีเด้อวัดสุขุสุคนเนาะที่เขามารับชมน้องอิงฟ้า ผู้น่ารักหัวหลอนๆหัวคุณช่างนี่ บ๊ายบาย บ๊ายบาย FC
สบายดี